สหภาพแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียต หรือเรียกกันสั้นๆว่าสหภาพโซเวียต เคยเป็นหนึ่งในอภิมหาอำนาจของโลกในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสอง จนถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยมีบทบาทสำคัญที่สุดในช่วงสงครามเย็นในฐานะเป็นตัวแทนของประเทศฝ่ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งต้องเปิดศึกกับประเทศสหรัฐอเมริกาที่เป็นตัวแทนของประเทศฝ่ายเสรีประชาธิปไตย สหภาพโซเวียตคือการรวมตัวกันของบรรดาประเทศที่ปกครองแบบคอมมิวนิสต์และในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นวันล่มสลายของสหภาพโซเวียตอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งก็เริ่มสั่นคลอนมาตั้งแต่ช่วงท้ายสงครามเย็น ที่บรรดาประเทศสมาชิกต่างๆ ได้เกิดการแยกตัวและประกาศเอกราช จนนำไปสู่การล่มสลาย และในวันนี้ Abdulthaitube จะพาไปทำความรู้จักกับทั้ง สิบห้า ประเทศที่แยกตัวจากสหภาพโซเวียต ไปชมกันครับ หนึ่ง ประเทศรัสเซีย มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสหพันธรัฐรัสเซีย เป็นประเทศในยูเรเซียเหนือ และเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีพื้นที่กว่า สิบเจ็ด ล้านตารางกิโลเมตร มีเมืองหลวงคือมอสโก หลังจากการปฏิวัติรัสเซีย รัสเซียกลายมาเป็นสาธารณรัฐที่ใหญ่ที่สุด และเป็นผู้นำในกลุ่มสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นรัฐสังคมนิยมที่มีรัฐธรรมนูญเป็นแห่งแรกของโลกและเป็นอภิมหาอำนาจที่ได้รับการยกย่อง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สอง สหพันธรัฐรัสเซียก่อตั้งขึ้นหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สอง ประเทศยูเครนยูเครนเป็นประเทศในยุโรปตะวันออก ซึ่งเป็นรัฐเดี่ยวที่ประกอบไปด้วย ยี่สิบสี่ จังหวัด หนึ่ง สาธารณรัฐปกครองตนเอง คือไครเมีย และ สอง นคร ซึ่งมีสถานภาพพิเศษ คือเคียฟ ที่เป็นเมืองหลวงและนครที่ใหญ่ที่สุด และเซวัสโตปอล ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองเรือทะเลดำรัสเซีย ยูเครนเป็นสาธารณรัฐในระบบกึ่งประธานาธิบดี นับตั้งแต่สหภาพโซเวียตล่มสลาย ยูเครนยังเป็นประเทศที่มีทหารมากที่สุดเป็นอันดับสองในยุโรปรองจากรัสเซียอีกด้วย สาม ประเทศอุซเบกิสถาน อุซเบกิสถานมีชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน เป็นประเทศในทวีปเอเชียกลางที่ถูกล้อมรอบด้วยประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ อุซเบกิสถานได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในสหภาพโซเวียต โดยมีชื่อว่าสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตอุซเบกก่อนจะได้รับอิสรภาพหลังจากการล่มสลายของโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีรัฐธรรมนูญกำหนดให้อุซเบกิสถานมีการปกครองแบบสาธารณรัฐประชาธิปไตย สี่ ประเทศคาซัคสถาน คาซัคสถานหรือสาธารณรัฐคาซัคสถานเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่ครอบคลุมกว้างขวางในทวีปเอเชีย เป็นหนึ่งสาธารณรัฐในอดีตสหภาพโซเวียต โดยประกาศเอกราชเป็นรัฐสุดท้ายจากสหภาพโซเวียต และก่อตั้งเป็นประเทศคาซัคสถาน ห้า ประเทศเบลารุส สาธารณรัฐเบลารุสในอดีตมีชื่อเรียกอีกชื่อว่าเบียโรรัสเซีย เคยถูกลิทัวเนียยึดครอง และเมื่อประกาศเอกราชได้ไม่นาน ก็ถูกสหภาพโซเวียตเข้ายึดครอง จนกระทั่งสหภาพโซเวียตล่มสลาย ในด้านการเมืองเบลารุสนั้นมีความคล้ายคลึงกับประเทศรัสเซีย เพราะเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซีย และได้รับอิทธิพลจากรัสเซียมาก่อน หก ประเทศอาเซอร์ไบจาน สาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานเป็นประเทศในแถบเทือกเขาคอเคซัส บริเวณที่เป็นจุดเชื่อมต่อของภูมิภาคยุโรปตะวันออกกับเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ นับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อาเซอร์ไบจานประสบกับความวุ่นวายภายในประเทศ รวมทั้งได้เกิดการต่อสู้อย่างรุนแรงกับกองทัพสหภาพโซเวียต และต่อมาหลังสหภาพโซเวียตล่มสลายลง อาเซอร์ไบจานก็ได้ประกาศเอกราชในที่สุด เจ็ด ประเทศจอร์เจีย สาธารณรัฐจอร์เจียเป็นประเทศที่อยู่ทางตะวันออกของทะเลดำในคอเคซัสตอนใต้ จอร์เจียเป็นประเทศที่แยกตัวออกมาจากสหภาพโซเวียตในช่วงหลังสงครามเย็นเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังไม่ได้รับการรับรองจากประเทศใดๆ ทำให้เกิดการต่อสู้เพื่อแบ่งแยกดินแดนจากคนต่างเชื้อสายในประเทศเดียวกันเองอยู่เสมอ และในเดือนสิงหาคมปี สองพันแปด จอร์เจียกับรัสเซียก็ได้ประกาศสงครามและสู้รบกันอย่างเป็นทางการ เนื่องจากถูกทหารรัสเซียบุกเข้าโจมตีทางเซาท์ออสซีเชียก่อนหน้านี้ โดยภายหลังไม่กี่วันต่อมาสหภาพยุโรปที่มีฝรั่งเศสเป็นประธานเข้าไกล่เกลี่ยสถานการณ์ และคู่กรณีก็บรรลุข้อตกลงหยุดยิงขั้นต้น จนหลายสัปดาห์ต่อมารัสเซียก็เริ่มมีการถอนกำลังออกจากจอร์เจีย แปด ประเทศทาจิกิสถาน สาธารณรัฐทาจิกิสถานเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในภูมิภาคเอเชียกลาง ภายหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในช่วงแรก การเมืองภายในประเทศขาดเสถียรภาพ เนื่องจากเกิดความขัดแย้งภายในอย่างรุนแรงระหว่างกลุ่มชาตินิยม กลุ่มนีโอคอมมิวนิสต์ และกลุ่มหัวรุนแรง ซึ่งต่อมากลุ่มหัวรุนแรงก็ไปตั้งที่มั่นอยู่ทางภาคเหนือของอัฟกานิสถาน ทำให้รัฐบาลทาจิกิสถานต้องพึ่งกองกำลังรัสเซียดูแลแนวชายแดนทาจิกิสถาน อัฟกานิสถาน และมีการสู้รบยืดเยื้อเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จึงมีการลงนามสนธิสัญญาสันติภาพ เก้า ประเทศมอลโดวา สาธารณรัฐมอลโดวาเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในภูมิภาคยุโรปตะวันออก ในอดีตพื้นที่ประเทศมอลโดวาอยู่ในอาณาบริเวณของราชรัฐมอนเดเวีย ต่อมาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซีย และได้รวมกับดินแดนโรมาเนียส่วนอื่นๆ จนเป็นประเทศโรมาเนีย เขตแดนในปัจจุบันของมอลโดวาถูกกำหนดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อโรมาเนียยอมยกมอลโดวาให้สหภาพโซเวียตอย่างเป็นทางการจนได้มาประกาศเอกราชหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต สิบ ประเทศคีร์กิสถาน คีร์กิสถานหรือสาธารณรัฐคีร์กิสเป็นประเทศที่อยู่ในเอเชียกลาง เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ชื่อบิชเคก ประกาศเอกราชหลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย โดยรัฐธรรมนูญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม กำหนดให้คีร์กิสถานมีการปกครองแบบสาธารณรัฐประชาธิปไตย สิบเอ็ด ประเทศลิทัวเนีย สาธารณรัฐลิทัวเนียตั้งอยู่กลางทวีปยุโรป ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซีย เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในจำนวน สาม ประเทศแถบบอลติกที่ประกอบไปด้วย เอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนีย โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าสนและเนินทราย และลิทัวเนียเป็นแหล่งอำพันที่สำคัญแห่งหนึ่งในโลก มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ สิบสอง ประเทศเติร์กเมนิสถาน เติร์กเมนิสถานเป็นประเทศในเอเชียกลาง ซึ่งถือว่าเป็นทางแยกของอารยธรรมมานานนับศตวรรษ โดยเมิร์ฟเป็นหนึ่งในเมืองโอเอซิสที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียกลาง และเคยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในยุคกลาง เมิร์ฟนั้นถือว่าเป็นใหญ่ของโลกอิสลาม ต่อมาถูกรวมเข้ากับจักรวรรดิรัสเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เติร์กเมนิสถานเป็นหนึ่งในสหภาพโซเวียต และมาเป็นเอกราชหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต สิบสาม ประเทศอาร์เมเนีย สาธารณรัฐอาร์เมเนียเป็นประเทศทางตอนใต้ของเทือกเขาคอเคซัส ในประวัติศาสตร์ อาร์เมเนียเคยเข้ายึดครองซีเรียและทางตะวันออกของจักรวรรดิออตโตมัน และได้เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย จนประกาศเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด หลังจากนั้นสหภาพโซเวียตก็ได้เข้ายึดครองให้เป็นรัฐส่วนหนึ่งของประเทศ จนกระทั่งเป็นเอกราชอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน สิบสี่ ประเทศลัตเวีย สาธารณรัฐลัตเวียเป็นประเทศในภูมิภาคยุโรปเหนือซึ่งเคยถูกยึดครองในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สองทั้งนาซีเยอรมันและสหภาพโซเวียต หลังจากได้รับเอกราชจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ลัตเวียได้มีการปกครองแบบสาธารณรัฐประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งมีผลบังคับใช้แทนรัฐธรรมนูญที่สหภาพโซเวียตประกาศใช้มาก่อนหน้านั้นแล้วและในปัจจุบันก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมนับตั้งแต่นั้นมา สิบห้า ประเทศเอสโตเนีย สาธารณรัฐเอสโตเนียเป็นรัฐอธิปไตยในภูมิภาคบอลติกในยุโรปเหนือ เอสโตเนียประกาศเอกราชครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ก่อนถูกยึดครองโดยสหภาพโซเวียตและนาซีเยอรมัน แล้วสหภาพโซเวียตก็ยึดครองอีกครั้งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เอสโตเนียกลับมาเป็นเอกราชอีกครั้งหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตและเข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือและสหภาพยุโรป